สวัสดีครับวันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาแนะนำนะครับ เจ้า เยียโจ๊กเกอร์นะครับ เจ้าเยียโจ๊กเกอร์นะครับ ตัวนี้ผมนำเข้ามานะครับ ตัวนี้นำเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้ตั้งใจจะมา ผลิตนะครับ ผมก๋อยง่อนเยียนะครับ ผมของซุ้มกุดโง้งนะครับ ตัวนี้ตั้งใจเลยนะครับ ดูสีนะครับ เยียนะครับ ดูนะครับ สีพม่านะครับ ตัวนี้ตั้งใจทำเป็นสีหลอกนะครับ เจ้าเยียโจ๊กเกอร์นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ เป็นสายเลือด ซี พี นะครับผมอันนี้ ซี พี นะครับ ซี พี บวกพญาเจ้าฟ้านะครับ ตัวนี้จะออกเป็น เป็นง่อนเลยนะครับ จนง่อนไป นู่นแล้วครับ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่สวยนะครับ เป็นสีเยียนะครับ สีเยียทั้งตัวนะครับผมเยีย สวยมากนะครับ ก็ ในที่สุดก็ตามหาเจอนะครับ ที่ที่ชอบนะครับ ตัวนี้นะครับ หามาได้แล้วนะครับ ใครที่ติดตาม ซุ้มกุดโง้งนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามตัวนี้เลยนะครับ พัฒนาการนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ เจ้าเยียโจ๊กเกอร์นะครับ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ อนาคตพ่อพันธุ์ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้เห็นหน่อยนึงแล้วนะครับ ตอนเอามาแรกๆเนี่ยผมปล่อยใส่กับลูกเจ้าสาวทองคำนะครับ ตัวนี้โซโล่นะครับ ตัวนี้โซโล่ตีหลังดังดังตีเข้านะครับ เป็นไก่ตีเข้านะครับ รอรอชมนะครับ ตัวนี้เรื่องเบอร์แข้งนะครับ เบอร์แข้งนี่หายห่วงนะครับ เพราะว่าติดง่อนนะครับ ติดง่อนเยอะนะครับ ตัวนี้ติดง่อนเยอะนะครับ เป็นง่อนสมัยใหม่นะครับ รอดูนะครับ รอดู ก็ฝากพี่ๆนะครับ ติดตามด้วยนะครับ เจ้าเยียโจ๊กเกอร์นะครับ เยียโจ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับ ชุดตัวหวังเลยนะครับ ตัว ความหวังของผมเลยนะครับ อนาคตนะครับ อนาคต อนาคตอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเอามานะครับ ที่เราเอามาทำนะครับ อันนี้คู่เกิดเขานะครับ อันนี้คู่เกิดนะครับ อันนี้คู่เกิดสวยนะครับ สวย นะครับ คู่เกิดสีแบบนี้นะครับ รอดูเลยครับ โตมานี่ใส่กับ เจ้าซอมบี้ครับ สวยจัดนะครับ สวยสวยนะครับ ชุดนี้เยียเลยนะครับ รอเลยนะครับ เพราะว่า เรากำลัง ตอนนี้กำลังคัดพวกแม่สีดำๆออกนะครับ กำลังคัดแม่สีดำๆออก นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู ดูตัวเมียตัวนี้ครับ โอ้กำลังจะกระโดด ตัวเมียสีแดงๆหัวจุกๆนั้นนะครับเป็นลูกสาวทองคำนะครับลูกสาวทองคำชุด ชุด วี ไอ พี เหลือชุดสุดท้ายนะครับของเจ้าสาวทองคำนะครับตัวนี้ชุดนี้นะครับ เหลือเหลือชุดนี้เลยนะครับ นี่ตัวชุดนี้ดีกว่านะครับเรามาแนะนำชุดนี้ไว้ก่อนนะครับอันดับแรก ชุดนี้คือ อันนี้เจ้าเยียจ็อกเกอร์นะครับเจ้าเยียจ็อกเกอร์ตั้งชื่อไว้เลยนะครับหลอกลวงนะครับ หลอกลวงหลอกลวงนะครับผมก็ คาดว่านะครับเราเราเป้าหมายนะครับเราเราจะทำ ก๋อยง่อนเยียนะครับผมก๋อยง่อนเยียนะครับแบ่ง ก๋อยง่อนเยียเลยนะครับผม น่าจะพอหาคู่ได้ง่ายๆนะครับผม น่าจะ พอหาคู่ได้ง่ายๆขึ้นนะครับผม ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะเห็นแล้วนะครับเห็นเชิงชนหน่อยนึงนะครับ ก็ไก่เด็กนั่นแหละครับตีกันนะครับ แต่ถ้าเด็กแบบนี้มีแข้งโซโล่ด้วยก็โตมายังไงมันก็โซโล่ครับนะครับ แต่ผมจะพามาดูลูกสาวทองคำอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ตัวผู้นี่แหละครับอีกตัวหนึ่งที่ผมเก็บพัฒนานะครับ ตัวนี้สีพม่านะครับสีพม่า สีพม่าขาดำนะครับสีสีแดงพม่าเลยนะครับ อันนี้ อันนี้สีสานะครับสีนี้สีสาลูกสาวทองคำนะครับนี่นะครับชุดสุดท้ายของผมครับ ชุดสุดท้ายแล้วมีตัวผู้สองตัวเหลือตัวผู้สองตัวนะครับ สวยนะครับก็ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับผมช่วยติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ